ลูกแล้วก็ผมเน้นทำก่อนเพราะดอก
โอ้โห
แล้วก็ลดต้นทุนครับ คือผมอยู่ที่ผมตั้งทำให้อยู่ปี700กว่าต้นต่อปีนะ หมดแล้วทุกอย่างนะ
โอ้
เราไม่ได้งามมากแต่เน้นสุขภาพแข็งแรงนะ ลองดูฮะ ต้นเดียวกิ่งเดียวไม่โลกฮะ
เชิญพี่เชิญเลยครับพี่เนี่ยพี่ผมก็ทำคลิปแปลงนี้แปลงเดียวครับ
ใช่ใช่ผมเห็นอยู่ดูในคลิป
ครับ ใช่ใช่เราไปทำแปลงอื่นไม่ได้ครับเพราะว่ามันก็ต้องพิสูจน์แปลงนี้
สภาพผมไม่ได้ยกโคกนะแล้วก็เป็นหลุมตอครับ
ให้เป็นหลักฐานให้ชัดเจน
คือปลูกแซมครับผม เมื่อก่อนก็ไม่ดีครับเป็นเน่าเยอะเน่า พอมาจับแนวทางดร.ศรีตาแล้วมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ผมมัน
หญ้าผมก็ ตัดก็ไม่ได้ตัดเตียงอะไรผมไว้สูงฮะไว้หญ้า
ของผมมันยังเป็นทุเรียนเล็กไง2 ปีมันก็ยังเป็นนี่ดูแนวทางว่า
ฮะ ฮะ อ๋อ
ที่ว่าทำลูกทำดอกทำไว้ทำในวิธีนะ
ครับ ครับ
เราก็ศึกษาไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่าเราไม่ความรู้มือใหม่ ตอนนี้เราได้ค่ะ
พี่
ต้องดูได้หลายแปลง
มาจากทางไหนนะ
มาจากเขาน้อยเนี่ยครับ
นี่ใกล้ๆกันเองฮะใกล้ๆกัน
เขาน้อยอยู่ใกล้ๆนี้เองเนาะ
ใช่ใช่ อันนี้ร่องข้าง
แต่ทุเรียนยัง
นี่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ไม่มีออกดอกใช่ไหม
อันนี้
ยังครับ2 ปีที่
7 เมตรนี้
2 ปี
ผมให้ที่ว่าต้นสวยๆหน่อย
8 เมตรครับ
ทุเรียน2 ปี
นี่ครับ
นะฮะ
งามใบงามต้นแต่ว่ายัง
ต้นเดียวมันมีหลายรุ่นนะ
อ่อน
ของผมต้นเดียวมันมีหลายรุ่นเนี้ยแต่ว่ามันจะไม่ร่วงนะจะไม่ร่วงนะ ไปใกล้
อันนี้เขาเรียกว่าหางแย้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ฮะเนี่ยฮะแย้ไหมนี่เร่งน้ำแล้ว แต่มีอะไร
หลายรุ่นนะ
มีหลายรุ่นครับหลายรุ่นเนี่ยครับพี่กบใช่ไหมจะติดดี
ครับทุเรียนแปลงนี้ที่พี่กบทำคลิปมาก็วันนี้ก็น่าจะ67
จริงๆอย่างนี้ไม่ติดนะ
วันแล้วนะ67 วันแล้วที่ตั้งแต่ออกดอกมานี่ดอกประมาณ 67 วัน
กี่วันก็ 2 เดือนฝ่าเนาะ
ใช่2 เดือนกว่า
เริ่มบานแล้วบาน
เนี่ยเริ่มบานแล้วและต้นนี้ก็บานประมาณสักตีไป 50% แล้ว 50 ถึง 60 แล้วนะ
แล้วอย่างนี้ พี่ปัดดอกกลางคืน
ไม่ฮะไม่ปัดไม่ปัดพี่คืออย่างนี้พี่เนาะอันนี้
ไม่ปัด
ผมคุยกันเข้ามานี่คือความสวยพี่ก็เห็นผมสู้พี่ไม่ได้แต่นี่ว่าผมเน้นเรื่องลดต้นทุน
อ่ะ อ่ะอ่ะ ครับ
คือการลดต้นทุนเนี่ยตั้งแต่บัตรดอกนะเราก็ไม่ปัด
อ๋อ
คืออย่างนี้ครับผมคิดอย่างนี้นะว่าปีแล้วผมก็ลองดูนะปัดกับไม่ปัดนะปรากฏว่าติดเหมือนกันอะไรเหมือนกันแต่เราต้องมีการสะสมอาหารมีการพ่นพวกออกซินเนาะแล้วก็มีการ
อ๋อ
ควบคุมน้ำประมาณนี้นะพี่นะเพราะบางเจ้านะพี่เขาไม่ได้ปัดไงเขามีอาจจะใช้แอร์บัสเป่ามั่งหรืออะไรเงี้ยนะเขาก็ไม่ได้ปัดพี่
ครับ
ไม่งั้นคนมีเป็นร้อยไร่ก็
ใช่
จะปัดยังไงไหวแล้วพี่
ใช่
คือสรุปสุดท้ายคือเราอยู่ที่ต้นทุนพี่วันหนึ่งราคาไม่แพงนี้ เราทำไงให้ประหยัดที่สุดแล้วก็ติดลูกดีเหมือนเดิมฮะ
ลดต้นทุนเนาะ
พี่ลองดูปีนี้นะผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะทรงสวยไหมดกไหมนะพี่นะ เป็นการนำร่องพี่แล้วปีหน้าผมจะบอกทั้งหมดเลยครับว่าทำยังไง
โทษทีขอถามของพี่มีกี่ต้น
167ครับ
167ที่ปีแรกพี่ได้ทำผลผลิตไหมครับ
14 ตันฮะ
14 ตัน
13 13 ตันกว่าไม่ถึง14เกือบ 14ครับ
อ๋อ ร้อยกว่าต้นก็ได้10 กว่าตันเนาะ
ครับ
14 ตัน
แต่ว่าผมได้ลูกจริงประมาณ140ปีการมา 140 40 ต้นฮะ
40 ต้น 140ต้นแต่จริงๆมีทั้งหมด150 ต้นใช่ไหม
150 ต้นฮะ
อืม
เดี๋ยวพี่ถ้าเราทำไม่ดีนะควบคุมน้ำไม่ได้สะสมอาหารไม่พอการที่จะโดนฝนของผมนี่3 วันติดนะแล้วก็เว้นมาได้สัก4 วันมาเจออีกเมื่อวานอีก
พี่ได้ฉีดสารแพคโคอะไรไหมครับ
ไม่ครับไม่ใช้
อ๋อ
นะไม่ใช้ กระบวนการนี้ผมจะไม่ทำนะอะไรที่มันคือผมแต่โฉบนะพี่นะผมโฉบสารนะแต่ว่า
อ๋อโฉบ
อ๋อ
ฉีดตอนเป็นดอกใช่ไหมที่พี่ถามผมเมื่อกี้
ครับครับครับ
ไม่ทำอันนี้ไม่ทำ
อ๋อ
อ๋อแต่จะโฉบสารโฉบอยู่แต่ว่าไม่ได้
โฉบแต่ว่าตอนดอกคือคนโฉบสารนะไอ้ที่ว่าอัตราต่ำๆพ่นต้องดอกระยะนี้นะ
ครับ
จะทำให้ติดดีแต่ทำก็ได้พี่มันติดดีเนาะแต่ผมไม่ทำไงผมเลือกที่จะไม่ทำแต่ไม่ใช่ข้อมูลผมถูกนะพี่นะกำลังจะบอกว่าถ้าปีนี้แนวทางที่ผมทำไม่ได้ปีหน้าอาจจะโฉบ
อืม คือ
ครับ
คือถามเป็นความรู้ไงพี่เพราะว่าผมก็ไปรู้แต่ได้เห็นเขา
ใช่พี่ฮะ ดีเลยพี่ดีครับพี่
เห็นก็พูดกันพูดกันแล้วก็อยากจะถามว่าเออว่ามันคำว่าฉีดสารไงบางคนก็ว่าฉีดสารแล้วแบบมันก็คล้ายๆมันไม่ได้ไปสร้างตาดอกอะไรหรอกแต่ว่ามันไปคุมใบใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
หมายถึงว่าไป
อ๋อโฉบสารใช่ไหม
สารแพคโคอ่ะ
ก่อนที่จะออกดอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่คือสารแคทโคอ่ะมันคือยับยั้งจิบเบอเรลลินพี่
อ๋อ
ทำให้
เออแล้วไอ้กิฟเฟอรินมัน
ช่วงใบตัน
หมายความว่าไงครับ
จิบเบอเรลลินก็คือทำให้มีการยืดมีการ มีมันเป็นกระบวนการหนึ่งของการแตกใบอ่อนเป็นกระบวนการหนึ่งของการยืดอะไรเงี้ยพี่ฮะ
อืม
อ๋อ
อืม
จิบเบอเรลลิน
คุณโรจน์อย่างที่เห็นเนี่ยอย่างเนี้ยหางแย้เนี่ยของคุณโรจน์นั้น มีสิทธิ์ร่วงไหมหรือยัง
มีครับ
มีสิทธิ์ร่วง
มีติดร่วงครับพี่มีติดร่วงครับ
โดนฝนใช่ไหมฮะหรือเพราะอะไร
โดนฝนด้วยอะไรด้วยกระบวนการทำไม่ดีอะไรเงี้ยอาจจะร่วงได้
อาจจะร่วงได้
แต่ผมพยายามจะให้ไม่ร่วง
คุณโรจน์ทำยังไงครับป้องกันยังไงครับไม่ให้ หางแย้ร่วง
ก็อันดับแรกนะพี่ต้องคุมน้ำก่อนเนาะคุมน้ำให้ประมาณทุ่มหนึ่ง6
ครับคุมน้ำ
โมงทุ่มเนี่ยดอกบาน
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมจะฉีดตัวจุลธาตุอาหารพืช
ครับ
แคลเซียมโบรอนนะฉีดดอกฉีดใบนะฮะฉีดปกติครับ
ที่ปกติทุกๆ 7 วัน 10 วัน
ฮะแล้วก็ระยะนี้นะระยะนี้ต้องฉีดนะฉีดอะบาเมกตินเนาะ
ครับ
เพื่อกำจัดเพลี้ยไฟเนาะเพราะระยะนี้
อ๋อ
พี่กบดูนะมันจะไม่มีมันจะบังไม่ได้นะ
อ๋อ ครับ
คุณบีลองถ่ายนี่หน่อยถ้าอย่างนี้นะพี่กบเป็นนะมันจะหลบตามซอกมันร้อนๆปุ๊บมันจะวิ่งตามกีบตามดอกเนี่ยจะหลบ
ครับ เพี้ยไฟ
ทำให้เพลี้ยไฟทำให้โอกาสหนามจีบมี
อ๋อ
ยังไงต้องดอกหอมต้องล้างสักรอบหนึ่งใช้อะบาเมกตินเลยครับ
สำคัญมาก สำคัญมากต้องมีถ้าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวผิดพลาด
หนามจีบส่งออกนอกไม่ได้ครับพี่
น้ำจีบเนาะน้ำจีบ
อ๋อ
หนามจีบหัวมันจะติดติดกันครับพี่นะ
อ๋อ
เดี๋ยวปีหน้าจะทำโชว์พี่กบลูก
เนี่ย
โอ้โห
ช่วงนี้มันจะเข้าไปซุกไง
ใช่อันนี้ไม่เหมาะนะพี่ฉีดต้องฉีดระยะนี้นะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อฉีดคุมไว้ก่อนก่อนที่มันจะเป็นอย่างนี้
ถ้า ฉีดคุมไว้ก่อนล้างก่อน
อ๋อฉีดคุมตอนที่เราเห็นดอกขนาดนี้เพื่อนๆครับ
อ๋อ
จะหอมเรียกว่าดอกหอมนะครับดอกหอม
แต่ว่าตอนนี้ดอกบานแล้วอย่าไปทำอะไรมันใช่ไหมฮะ
ก็เขากำลังมีความสุขการผสมพันธุ์กันเนาะเราจะไปเดี๋ยวเขาตกใจฮะ
อ๋อ โอเค
ตกใจแล้วมันผสมติดไม่ดี
ครับ เพื่อนเพื่อนถามมาว่าแล้วถ้าไม่ปัดดอกอะคุมน้ำยังไงมันถึงจะช่วงไหนยังไงเทคนิคตรงเนี้ยเขาอยากรู้มากๆเลยครับ
อย่างนี้ครับพี่กบสมมุติว่าเคยสมมุตินะอันนี้เป็นการสมมุตินะ
ครับ ครับ
ผมไม่รู้ว่าหน้างานเพื่อนๆทำยังไงเนาะ
ครับ
สมมุติว่าเคยลดน้ำ30 นาทีเนาะ
ครับ
ดอกหอมแล้วปุ๊บดอกหอมปุ๊บนี่นะลดเหลือ20 นาที
อืม
เคยลด30เหลือ20หายไป10 นาที
ครับ
เพื่อให้มันความเข้มข้นของละอองเกสรการบานมันช้าลง
ครับ
มันจะทำให้ติดดีครับพี่
คำว่าดอกหอมนี่คือไซส์แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเข้ามาจะมีกลิ่นหอมอ่ะพี่กบ
อ๋อแต่ว่ายังไม่บาน
ยังไม่บานยังไม่บานฮะ
อ๋อ
ดอกหอมคือกระบวนการสุดท้ายที่จะบานแล้วพี่อีกอาทิตย์เดียว3 วันจะบานแล้ว
ไอ้คำว่าดอกหอมเนี่ยเราได้ยินกันบ่อยแต่ว่าลักษณะดอกเป็นแบบไหนก็คือเข้ามาแล้วเริ่มมีกลิ่นหีอม
ในเรียกว่าดอกหอม ฮะ ฮะเน่ยพี่กบเนี่ยดอกหอม
อ๋อดอกหอม
อันเนี่ยพี่กบเนี่ยดอกหอมเนี่ยเห็นไหมพี่กบดูอันนี้นะเห็นไหมไม่แตกต่างนะนี่คือระยะดอกหอม
ครับครับครับ เออ เออ ครับ
เนี่ยเลอะแต่เริ่มแตกแล้วพี่กบไม่เริ่มแตกแล้วเนี่ยเริ่มแตกแล้ว
โอ้ครับครับเริ่มแตกแล้ว
อันนี้ก็ช้าไปนะสำหรับจะฉีดลายแดงไอ้เพี้ยไฟช้าไปแล้วนะ
อ๋อช้าแล้วเอาเพื่อนๆขอดูใกล้ๆนิดหนึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เพี้ยไฟลายแดงอย่าเพิ่ง
นี่ช้าไปแล้ว มันฉี ดได้ไม่ฉีดได้ฉีดได้ครับแต่ว่าโอกาสที่จะตายหมดอะน้อยเพราะว่ามันเริ่มหลบได้
คิดได้ อ๋อมันมีที่หลบ
ครับนี่หลบได้แต่อย่างเงี้ยมันหลบไหนอะตายหมด
โอ้ ต้อง ต้องตอนนี้นะเพื่อนๆครับนะใครที่เป็นตอนนี้ทำได้เลย
ครับ ครับ
นะ อ๋อชื่อคุณอะไรนะ
เขาเรียกว่าดอกหอม
ชื่อผมชื่อตู่ครับ
พี่ตูมาจากเขาน้อยพี่ตูเนี่ยมาดูสวนนี้แล้วดูแล้วนะจริงๆเห็นในคลิปก็สวนของพี่ตู2
ผมน้อย
ปีเนี่ยสวยมากเลย
ครับ
แต่มาเห็นบรรยากาศจริงๆตรงนี้
พี่จอยกำลังจะมาหาพี่เอาปุ๋ย
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกก็ชื่นใจนะ
เอา
อ๋อ
เพราะว่าผมก็คือเป้าหมายคนเรามันก็ต้อง
เอาฐานไอ้ก่อนติดต้นแล้วผมบอกเรียนรู้
อยากแบบเห็นผลผลิตนะ
ครับ
ไม่เอา
แต่นี่ว่าเราพอเห็นผลผลิตของ
ติดดีครับ
ติดดีไหม
พี่เขาแล้วก็ชื่นใจแทนไง
ไปดูมาใช่ไหม
ครับ
มากพี่อ่ะ
ว่าเออเขาก็ทำได้สวยงามมากอะไรเงี้ย
แล้วเราก็ยังมือใหม่ไงก็เลยยังไม่รู้อะไรเท่าที่ควร
เออ ดีใจใช่ใช่มาเรียนรู้
ฉีดแค่นี้พอบอกไม่ต้องอะไรมากกำลังจะเข้ามานะ
การทำลูกการ ไอ ให้แบบ
เปิดน้ำนี่เสร็จมาเลยครับ
ผลผลิตอะไรเงี้ยนะ
เดี๋ยวพี่กบขอเชิญชมต้นอื่นด้วยครับเดี๋ยวเชิญไปชมต้นอื่นด้วย
ได้เลยครับ
คืออย่างที่
น้ำดีนะน่าจะ
ตรงนี้นะของนิโรธถ้าพูดถึงสวยไหมพื้นที่เนี่ยก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากเนาะเรื่องตรงนี้นะไม่ได้ฉีดไม่ได้ตัดยาฆ่าหญ้าไอ้ตัดหญ้าตัดอะไรฉีดยาฆ่าหญ้าเป็นครั้งครั้ง
เดี๋ยวน้ำเย็น เนี่ยเตรียมนั่นเดี๋ยวพี่ ไอ้และ ให้มันตีดอกเลยนะ
แต่ว่าความสวยอะไรเนี้ยอย่างที่เห็นนะ
เอาใช้ระบบน้ำหยดหรือไงคะเนี่ย
ฮะ
เสมอมากเลยครับ
น้ำเบี่ยงครับน้ำเบี่ยง
ตรงนี้ผมถึงว่า
อ๋อแล้วหัวสปริงนี่ได้เยอะไหม
มันน่าจะแบ่งปันเพื่อนๆได้
มันผมไม่มีทุนนะครับคุณนะ
ให้เพื่อนๆมีความมั่นใจอ่ะ
ผมก็เอางี้ไปก่อนเดี๋ยวผมใช้หนี้ใช้อะไรเขาหลุดแล้วผมว่าจะทำให้มันดีหน่อยฮะ
กันเบิร์น ยังมีบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะ
อายเพื่อนกันเพื่อนมาดู
ก็สวยอยู่
นะแต่มันไม่ดีครับมัน คือดูได้ไม่เป็นโรคอะไรเงี้ยดูได้ฮะ
ก็ จะดูวิธีการ
แต่ความสวยความอะไร
และที่การที่ว่าไม่ให้เป็นโรคนี่
ทำดอกทำลูก
ครับ
คือใช้อะไร
ก็หน้าฝนใส่โดลไม้หน้าแรงยิบซ้ำแล้วก็พ่นอาหารพืชแค่นี้ครับผมใช้แค่นี้
ตัว
นะ
เยี่ยไฟอะไร
และที่ว่าต้นแตกอ่ะมันเกี่ยวกับอะไรที่ว่าเมื่อกี้ที่คุณน้าให้ดูตรงข้าง
ไรแดงได้ ต้น
อ๋อเชื้อราเป็นเชื้อราอย่างนั้นนะฮะเชื้อรา
โต อ๋อ
มันจะเป็นนะ
เนี่ยดอกหอมนะจะหอมมาหอม
คุณโรจน์ครับ ฝนตก2-3 วันติดๆเลยนะพอทำให้ดินชื้นมากๆเลยอย่างนี้ของคุณโรจน์มีปัญหาอะไรไหมครับ
ของผมคิดว่าไม่เป็นนะฮะไม่เป็นนะ
ไม่เป็นแล้วอาการฝนตกแบบนี้คุณโรจน์รับ ที่อื่นน่ะคนส่วนใหญ่ที่เขาจะมีปัญหาไหมมักจะมีปัญหาไหมแบบนี้
ไม่ค่อยติดลูกพี่กบ
อ๋อ
ตกนี่ความชื้นมันสูงเนาะการดอกที่ผมพูดว่าลดน้ำที่เมื่อกี้ที่ถามผมนะว่าเคยลดน้ำ30
ครับ ครับ
นาทีเหลือ20 นาทีคือเราต้องการควบคุมให้มันเกสรมันเข้มข้นนะความชื้นน้อยๆครับ
ความชื้นน้อยลง อ๋อ
การติดจะดีแต่เจอฝนอย่างเงี้ยควบคุมน้ำไม่ได้มันก็บานเต็มที่เลยครับ
คุณโรจน์ครับ
แต่ถ้าเรา
ป้องกันยังไงครับถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นแบบนี้แล้วครับ
ผมใช้จุลธาตุอาหารพืชของผมมาตลอดอ่ะมันก็ติดเอาไม่ไหวครับ
อ้าวแล้วถ้าเขาไม่ได้ใช้มาก่อนนะครับทำยังไงฮะหาทางยังไงให้เขาเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาอย่างนี้อยู่
คือ แหมผมก็ ไม่อยากจะบอกคืออย่างนี้ครับพี่กบ เออ อย่างนี้เนาะถ้าสมมติเพื่อนๆไม่ได้ใช้เนาะเจอการนี้นะเพื่อนๆใช้ตัว
ครับ
NAA นะตัวออกซินนะเนาะ
อืมอืม
ประมาณแค่30 cc พอนะต่อน้ำ 200 ลิตรนะ
อืม ครับ
แล้วก็อาร์โทนิก
ครับ
ก็ตามโดสเนาะ
ครับ
60 cc
ครับ
แล้วก็ แคลเซียมโบรอนครับฉีดเนาะฉีดไปอ่ะมันช่วยได้
แคลเซียมโบรอนทางดินก็คือยิบซ้ำอย่างที่เคยบอก
ทางดินก็ต้องปูพื้นมาแล้วนะฮะยิบซ้ำไม่ได้กินในทันทีทันใดฮะรอ20 วันฮะ
อ๋อครับยิบซ้ำนะ
ครับย้ำอีกครั้งนะออกซิน ใช้อัตรา30 cc ต่อน้ำ200 ลิตร
ครับ
แล้วก็อาร์โทนิก
ลูกมันติดไหม
60 cc ต่อน้ำ 200 ลิตรนะ
อันนี้ต้นรอนานแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ แคลเซียมโบรอนตามโดสข้างขวดที่เพื่อนๆซื้อกัน
มันลืมตัดขนมที
โอเคขอบคุณ
คือออกซินอันตรายนะอย่าใช้เกินเด็ดขาดนะครับนะผมไม่อยากแนะนำนะเดี๋ยวเสียหายมาแล้วจะโทษผม
ขอบ ขอบ คือเป็นคำถามสำหรับเพื่อน
อะไรต้นมันไม่เป็นไร
ครับครับ
บางคนเป็น
นะ
ไม่
กังวลมากๆเพิ่งมาดูคลิปเฮ
อ่า
ลูกมัน
ครับ
โร่แล้วก็ทำตามไม่ทันแล้วปัญหามันเกิดแล้วเพื่อนๆครับอันนี้คือผมถาม
ครับ ครับ
แต่ต่อไป
แทนนะถามแทนท่าน
ตัดทิ้งแล้วครับ
แต่ว่าไม่แนะนำนะพี่กบ
ครับ
ต่อไป
เพราะว่าของเราของผมใช้
ใช่ เพราะเราไม่
รู้เลยครับ
มันปลอดภัยกว่า
ใช่ใช่ถ้าดูแล้ว
คือของฮีโร่ไม่ได้ทำตามนั้นเพราะว่าฮีโร่ไม่มีปัญหานั้นเพราะเตรียมความพร้อมมาดี
ครับครับเพราะมัน นี่ไง เลยโต
ครับครับ
แต่สำหรับใครที่กังวลอะไรเงี้ยพี่กบถามแทน
ครับ เลยจะ ทนอยู่ครับ ก็
ครับครับได้เนาะ
ต้องแต่ง
ก็ไม่ได้แนะนำนะ
แต่ครับแต่
ครับฮะ
ก็ไม่ได้แนะนำ
อันนี้เริ่มบานแล้วครับเริ่มบานเป็น
แต่ว่าถ้าสมมติมันไม่ไหวจริงๆดอกบาน
ลูก
คือโดนฝนหนักๆจริงๆก็เอาเลยครับ
เป็นร้อนใช่เป็นรูปเป็นร่างนะครับครับ
ผมเคย test แล้วมันผ่าน
ผ่าน
เพื่อนๆครับ
แย่อย่างเนี้ย
โอเคขอบคุณ
ครับ
อย่างแบบ
มากๆครับ
นะ
ทองแล้วเนี่ย
ขอบคุณคุณโรจน์มากๆครับขอบคุณ
ครับครับ
ได้
ผู้ชมมากๆครับ
นะ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับผมลองดูเดินไล่นะผมจะพาเดินดูครับครับว่าการไม่เป็นโรคเดี๋ยวพาพี่เดินดูเลยครับ ไม่เป็นโรคเป็นไงครับ เนี่ยพี่กบ